รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The City Hatchback for whatever moves me. สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวทย์นะครับเรายังคงอยู่กับ นักบริหารมืออาชีพวงเล็บนั่นคืออดีต ในสายพลังงานนั่นคืออดีต แต่ขณะนี้เขาได้ก้าวขึ้นเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถเรียกตัวเองได้เต็มปากว่าเป็น Startup at 60 อาศัยอะไรเลยครับทำไมถึงคิดว่าใช่ทำไมจะไปได้ถูก และเส้นทางที่ผิดอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต มีการวางแผนเอาไว้เช่นกัน
Real Industry เนี่ย มันยังจำเป็นสำหรับประเทศไทยในการพัฒนา
Real Industry ครับ
เพราะเราไม่สามารถจะทำสตาร์ทอัพแล้วไปก้าวกระโดดไปจนเป็นบริษัทใหญ่โตเป็นยูนิคอร์นอะไรอย่างนี้มันยากมาก
อ๋อ
นะครับแล้วก็ใช้เวลาเป็นอาจจะ 5 ปี 10 ปีใช้เงินทุนมหาศาลเลย
ครับ
แต่ว่าไอ้ตัว base industry ประเทศไทยเนี่ยนะฮะยังสำคัญอยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการพนักงานประจำอยู่แล้ว
แต่จากเส้นทางที่พี่เป็นมืออาชีพไงฮะและมาเทียบกับวันนี้เนี่ยคือเป็นผู้พัฒนาร่วมพัฒนาแพลตฟอร์มของสตาร์ทขึ้นมาเนี่ยนะครับเด็กรุ่นใหม่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าไอ้การที่จะต้องไปเป็นนักบริหารมืออาชีพเป็นลูกจ้างมืออาชีพกับยุคสมัยนี้นะฮะพี่คิดว่ายังจำเป็นไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าจำเป็นพอสมควรทีเดียวละ Real Industry เนี่ย มันยังจำเป็นสำหรับประเทศไทยในการพัฒนา
Real Industry ครับ
เพราะเราไม่สามารถจะทำสตาร์ทอัพแล้วไปก้าวกระโดดไปจนเป็นบริษัทใหญ่โตเป็นยูนิคอร์นอะไรอย่างนี้มันยากมาก
อ๋อ
นะครับแล้วก็ใช้เวลาเป็นอาจจะ 5 ปี 10 ปีใช้เงินทุนมหาศาลเลย
ครับ
แต่ว่าไอ้ตัว base industry ประเทศไทยเนี่ยนะฮะยังสำคัญอยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการพนักงานประจำอยู่แหละถึงแม้จะใช้น้อยลงนะฮะเพราะเรามี
ครับ
automation มีเทคโนโลยีเข้ามา แต่ยังใช้อยู่ฮะผมยังคิดว่า
ต้องใช้อยู่
คนที่สมมติจบมาใหม่ๆเนี่ยนะฮะถึงแม้มีความมุ่งมั่นเนี่ยแต่ถ้าไม่มีทุนทรัพย์
ครับ อ่าฮะ
นะฮะผมว่าจริงๆถ้าไปทำงานที่บริษัทใหญ่ๆ
ครับ
นะฮะเพื่อได้ความรู้ความชำนาญนะฮะแล้วก็ได้เงินเดือนนะฮะมาแล้วพอถึงจุดหนึ่งอาจจะมาพัฒนาเอง
ครับมาจากประสบการณ์ของพี่ตรงเนี้ยแล้วก็มาจับสตาร์ทอัพด้วยและสิ่งที่เป็นโมเดลอยู่ใน VRTwinS ด้วยเนี่ยพี่พอจะบอกได้ไหมครับว่าวันนี้อุตสาหกรรมหรือธุรกิจจากนี้เป็นต้นไปในอนาคตเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนอะไรเป็นโมเดลที่ถูกต้องสำหรับที่เราจะทำธุรกิจได้อยู่ได้อย่างนาน
จริงๆต้องบอกว่าเทคโนโลยีพัฒนาเร็วมากมันอยู่ที่ว่าเราสามารถจะเอาเทคโนโลยีนั้น
ๆครับ อ่าฮะ
มาช่วยพัฒนาธุรกิจ
ครับ
ของเราได้อย่างไร เพราะทุกธุรกิจทุกอุตสาหกรรมเทคโนโลยีมันไม่เหมือนกันนะฮะมันก็แตกต่างกัน
ใช่ครับ
ธุรกิจยิ่งซับซ้อนเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
จะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่า
ครับ
นะฮะก็ถัดๆลงมาเรื่อยๆเพราะที่ขาดไม่ได้คือต้องติดตามเทคโนโลยีให้ทัน
ต้องติดตาม ครับ
นะครับแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับงานที่เราทำไม่ว่าจะอยู่ในอุตสาหกรรมอะไรหรืออยู่ในธุรกิจอะไร
ครับ อ่าฮะ ครับ
นะฮะเช่นบอกว่าตอนนี้ที่บอกธนาคารจะถูก disrupt อะไรต่างๆนะฮะบิตคอยจะมาทำอะไร
ใช่ใช่ ถูก
คือถ้าติดตามดูดีมันก็ต้องมีทางออกแหละมันอยู่ที่ความเชื่อ
อ๋อฮะ
นะครับแล้วอยู่ที่ว่า ในอนาคตเนี่ยเราต้องมองให้ออกว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนที่บอกว่า Steve Jobs นะฮะพลิกโฉมเลย
อืม จาก อ่า
นะเพราะเขามองออก
พอก็มองออกอืมอ่า
แล้วเขาเชื่อ สำคัญตรงนี้นะฮะคือต้องเชื่อด้วย
ต้องเชื่อด้วย
คนอื่นไม่เชื่อไม่เป็นไรนะฮะแต่เขาเชื่อ
แต่ตัวก็ไม่เชื่อ
แล้วก็มุ่งมั่นนะฮะในสิ่งที่เขาเชื่อและก็จะสำเร็จนะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ผมเคยทำมาแล้วก็เคยประสบความสำเร็จก็เพราะความเชื่อนี่แหละ
<laughs> อ๋อ ครับ อืมฮะ ครับ นี่คือหลักหรือแกนในการที่เราเวลาเราเป็นนักจ้างลูกจ้างมืออาชีพเราก็ต้องเชื่อในจุดนี้ด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับแต่ว่าพอถึงจุดนี้เนี่ยจะว่าเป็นวิกฤตมันก็ใช่จะว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่า disruption มันก็ถูกบังเอิญมันมาคู่กันด้วยเรากำลังพูดถึงเรื่องของโรคโควิดด้วยเรื่องของ digital disruption ด้วยนี่นะฮะ พี่คิดว่า เราควรจะทำยังไงปรับตัวเองยังไงในการที่จะฝ่าช่วงจังหวะวินาทีนี้เนี่ยฮะคนทั้งโลกโดนหมดเลย
อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะโดนหมด
ครับ
นะฮะเพราะก็ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะยกเว้นว่าบางอุตสาหกรรมได้เปรียบบางอุตสาหกรรมเสียเปรียบ
ใช่ครับ จริง
นะครับก็ต้องทุกคนก็ต้องพัฒนาหมดเพราะว่ามันผมบอกว่ามันเป็น fair playing ground หรือว่ามันเท่ากันหมดนะฮะ
เท่ากันหมดเลยอ่าใช่
มันก็แข่งในระดับที่เท่ากันมันอยู่ที่ว่าใครสามารถจะปรับปรุง
อ่าฮะ
นะประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีกว่ากันนะฮะปรับเปลี่ยนองค์กร
ครับ อืม ครับ
นะครับนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้
อืม
นะครับถ้าคนที่สามารถจะทำได้เร็วกว่าและดีกว่า
ฮะ ครับ อ๋อ
นะก็จะประสบความสำเร็จนะฮะคุณบัญชาคงเคยได้ยินนะฮะ
ก็จะประสบความสำเร็จอืม ฮะ
ว่า motto ใหม่เนี่ยแต่ก่อนเขาบอกว่า
ครับ
big fish eat small fish
ใช่อ่าฮะ
ของใหม่คือ fast fish
โอ
eat slow fish
้ อี slow fish
คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยความเร็ว
เออ ครับ
นะครับจริงๆแล้วรุ่นเราเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะฮะโอ้โหเปิดมา
ครับ อ่า
ใช้มือถือนี่เป็นว่าเล่นเลยฮะเขาอ่านข้อความเร็วมาก
ครับ อ่าฮะ
นะฮะเพราะตัวมันเล็กนิดเดียวนะอย่างพวกเรานี่ต้องมานั่งขยายใหญ่แล้วอ่าน
ใคร ขยายใหญ่ก่อน
นะครับเพราะฉะนั้นเรายังไงก็สู้เด็กไม่ได้แต่เราจะทำยังไงให้สามารถจะช่วยสนับสนุน
ครับ ฮะ
นะฮะเด็กพวกนี้แหละ
ครับ
ให้สามารถจะทำงานให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับเราจะประสบการณ์ของเราเนี่ยไปช่วยเด็กรุ่นใหม่อย่างไร
อ่า ครับ
ให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็จะพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะฮะซึ่งเป็นของคนไทยแล้วก็ให้คนไทยและคนทั่วโลกได้ใช้
อ๋อ ฮะ ครับ
นะครับ
วันนี้พี่เรียกตัวเองพี่เองว่าเป็นสตาร์ทอัพหลังเกษียณ
จริงๆผมต้องเรียกว่าโครงการผมนะฮะผมเรียกว่า Startup at 60
Startup at 60 นะ
นะ
ความหมายคือ หลังเกษียณแล้วก็เป็นสตาร์ทอัพได้
ก็ ใช่ ใช่
โอ้ฮะ
<laughs> นั่นชื่อโครงการเลยครับเพื่อจะพิสูจน์ว่า
เลยฮะ ฮะ
หลังเกษียณก็ทำ Startup ได้
ก็ทำได้
ถูกต้องครับ
โหแสดงว่าพี่ต้องท้าทายพี่ตัวเองเยอะมากเลยนะครับมันด้วยวัยด้วยแหละอะประสบการณ์มีด้วยแต่ว่าคงมองเห็นอะไรกับการที่คนจะเป็นสตาร์ทอัพได้แม้แต่เกษียณก็เป็นได้อะไรมันอยู่ตรงนั้นที่ซ่อนอยู่
ก็จริงๆก็คงบอกว่าจากประสบการณ์นั่นแหละ
ครับ
นะฮะที่ทำมาแล้วก็คิดว่า ส่วนใหญ่ก็สามารถจะทำให้สำเร็จได้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วทำไมสตาร์ทอัพจะทำไม่ได้
ครับ โอ้โห
นะฮะ
ครับฮะ
ก็แต่เราได้เปรียบที่ผมบอกผมได้เปรียบหลายอย่างนะฮะกับเด็กรุ่นใหม่
ครับอ่า อ่าฮะ
ถึงแม้ว่าความฉลาดอะไรผมเรื่องเทคโนโลยีอาจจะไม่เก่งเท่าเด็กรุ่นใหม่นะฮะการใช้เทคโนโลยีอะไร
ครับ อ่าฮะ
แต่เรามีพร้อมทุกอย่างนะฮะเรามีทุนทรัพย์
ครับ มีทุน
นะฮะเรามีทุนอยู่แล้วไม่ต้องไปขอใครผมเรียก Angel Fund นะฮะ
ครับ
Angel Fund ส่วนตัว Angel Fund
เจอฟันส่วนตัว
<laughs> นะฮะเรามีความรู้นะฮะมีประสบการณ์นะฮะ
ความรู้ ประสบการณ์ครับ
เราได้ผ่านทั้งโครงการที่สำเร็จไม่สำเร็จมาแล้ว
ครับ
นะครับเราพอจะมองออกว่าโลกพัฒนาไปอย่างไรในช่วง 40 ปีที่ผ่านมานะครับมันเราก็จะรู้ว่าเทคโนโลยีไหนที่ใช้ได้ไม่ใช้ไม่ได้
อ่า ครับ อ๋อ
นะฮะมีโครงการไหนที่น่าทำหรือไม่น่าทำ
ฮะ
นะครับในเมื่อเราเอาพวกนี้มาประกอบกัน
ครับ
นะฮะผมก็คิดว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรเปรียบอะไรเลยนี่กับเด็กรุ่นใหม่
ครับ
นะฮะขออย่างเดียวว่าต้อง มีความคิดแล้วมีโครงการ
คิดและโครงการ
นะฮะที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์
ครับ
สำคัญสุดเลยนะฮะเพราะถ้าโครงการทำมาแล้วเนี่ยไม่เป็นประโยชน์กับคนส่วนรวมคนส่วนใหญ่ ก็จะไม่สำเร็จโอกาสสำเร็จยากมาก
ครับ
นะฮะแล้วดูคู่แข่งด้วยนะฮะอย่าไปทำอะไรซ้ำๆกัน
อ่า โอ
จะเห็นว่าส่วนใหญ่คนเนี่ยจะไปทำซ้ำๆกัน
้ จะซ้ำกันเยอะมาก
ถ้าซ้ำๆกันจบฮะอย่างเช่นบอกจะไปทำอีคอมเมิร์ซอย่างเงี้ยอันนี้อย่างเดียวนี่จบเลยนะฮะเขาจะไปแข่งกับทาง
ครับ อย่างเงี้ย ครับ
Lazada Shopee
ใช่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไม่มีเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะเพราะระดับโลกนะพวกเขามันก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันจะมี
โอ้ครับ ถูก
gap ตรงไหนที่เราจะเข้าไปแทรกแล้วคิดว่าเอ๊ะคนอื่นเขาจะไม่ได้เปรียบเราในส่วนนี้
ครับ อืม ครับอืม
อันนี้ผมว่าสำคัญสุดเลย
ครับฮะ
นะฮะก็ไอคอนเซปต์ Virtual Reality Twin Shop หรือร้านค้าคู่แฝดเสมือนจริงเนี่ย
อืม
ผมเข้าใจว่ายังไม่มีนะ คือผมพยายามจะ search หาหมดเลยนะฮะว่ามันมีใครทำไหม
ครับ
ผมเลยต้องรีบจดชื่อนี้ไปก่อนนะฮะแล้วก็นำมาทำ
นะฮะอืม อ่าฮะ ครับ
นะฮะก็แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะถึงตอนนี้ว่าจะเป็น 1% หรือเป็นอยู่ใน
ครับ
99%ที่ล้มเหลว
ครับ
อันนี้ยังไม่แน่ใจจริงๆนะ
ไม่ได้ใจนะครับ <laughs> ครับแต่ถ้าถามพี่ตรงๆสุดท้ายคือว่าวันนี้พี่ตัดสินใจไม่ผิดใช่ไหมครับที่จะเป็น Startup at 60
ต้องบอกว่าไม่ผิดแน่นอนฮะเพราะว่าสนุก
ไม่ผิด ครับ
สำคัญที่สุดเลยคือทำแล้วสนุกนะฮะถึงแม้ว่าอาจจะได้เงินคืนหรือไม่ได้เงินคืนนี่อันนี้ไม่รู้นะฮะแต่มันเป็นเงินของเราไงฮะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
เราไม่ได้เอาเงินคนอื่นมาทำ
อ่าฮะ
นะฮะวันนี้เราก็โอเคแล้วผมยังเชื่อว่านะฮะถ้าตราบใดที่เราสามารถจะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้
ครับ ครับ
ซึ่งยังไม่มีใครทำ
อ่าฮะ
และเราทำก่อนและทำเร็ว
อ่าฮะ ครับ
เราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะฮะเป็น1ใน100นะฮะไม่ใช่1ใน99
ครับ <laughs> ถอดมาคนนั้นก็คือพี่คนหนึ่ง <laughs> อย่าไปอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
อยากให้เป็นอย่างนั้นครับ
Startup at 60 นี่คือสิ่งทั้งหมดที่เราเปิดอกเปิดใจพูดคุยกับคุณสุกฤต สุรบถโสภณ ซึ่งท่านเคยเป็นนักบริหารมืออาชีพตำแหน่งเบอร์ต้นๆของอย่าง IRPC อยู่ในสายพลังงานน้ำมันกับกลุ่มปตท.มาเป็นเวลานาน ใครจะไปรู้ครับว่าวันนี้มาด้วยรูปลักษณ์ใหม่ที่เป็น Startup at 60 และสิ่งที่เขาบอกไว้แล้วครับว่าเขาจะเป็น1ใน 99 ไม่ใช่1ใน100นะฮะที่จะบอกว่าความสำเร็จก็เกิดขึ้นกับคนไทยได้ถ้าเราจะทำและมีความเชื่อในสิ่งที่เราจะทำและต้องทำไม่ซ้ำกันให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสุกฤต สุรบถโสภณครับท่านเป็น Founder and Chairman ของบริษัท VRTwinS จำกัดเจ้าของแพลตฟอร์ม VRTwinS ในรายการ BTimes นะครับขอบคุณครับพี่สุกฤตครับ
สวัสดีครับ
ครับทั้งหมดนี้คือ BTimes นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ